เดี๋ยวเถอะรีวิวก่อนแอบกินอีกแล้ว
เพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าคะกรมสาธารณสุขออกมาประกาศแล้วว่าอาหารทะเลกินได้ถ้าเราปรุงสุกที่อุณหภูมิมากกว่า 70 องศา แต่อยู่อุดรถ้าอยากจะมั่นใจในความปลอดภัยมากกว่านั้น วันนี้เรื่องกินเรื่องกล้วยตามกล้วยมาเลยที่ทะเลใต้ซีฟู้ดเจ๊ไก่ระนอง บอกเลยว่าอาหารทะเลที่เนี่ยส่งตรงมาจากแพปลาระนอง ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ถ้าอยากกินซีฟู้ดสดๆจากทะเลฝั่งอันดามันต้องร้านนี้เลยทะเลใต้ by เจ๊ไก่ระนอง แต่ถ้าอยากดำน้ำไปเจอปลามากมายก่ายกองในทะเลฝั่งอันดามันเนี่ยต้องมาเรียนดำน้ำที่โรงเรียนสอนดำน้ำอุดรสกูบ้า at โรงแรมประจักษ์ตาดีไซน์โฮเทลนะครับเขาเป็นโรงเรียนสอนดำน้ำแห่งเดียวในอีสานเลยนะ ร้านทะเลใต้ซีฟู้ดเจ้าของเรือประมงจากระนองมาเอง ทุกเช้าเรือประมงเข้าฝั่งเอาของทะเลสดๆน็อกน้ำแข็งไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางที่ไหนส่งของตรงมาอุดรภายใน 24 ชั่วโมงได้กินของสดทุกวันแน่นอน
นอกจากอาหารทะเลแล้วมาดูเมนูกัน ร้านนี้ยังมีอาหารใต้บอกเลยว่าใต้แท้ๆมากๆเลย เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาเป็นคนใต้ค่ะ ไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวมาฟังคนใต้เขาแหลงกัน เจ๊ไก่คะแนะนำเมนูอาหารใต้ให้หน่อยค่ะ
ของทางร้านที่ร่อยมาก็คือแกงส้มนะคะ เป็นเครื่องแกงที่ทางร้านทำเองค่ะ เครื่องแกงคือนำมาจากใต้โดยตรงเลยค่ะระนอง มีปลาทรายทอดขมิ้นนะคะขมิ้นเราก็นำมาจาก
เอาเฮ้ย
เอาอีสานไม่ใต้ใต้
แหลงใต้แหลงใต้อะ
ใต้ดิ
อีกอย่างหนึ่งก็มีปลาทรายทอดขมิ้นนะคะปลาทรายก็เป็นปลาทรายของที่เรือบ้านเอง แล้วก็ขมิ้นก็นำมาจากใต้ค่ะร่อยแรงจานนี้ และก็มีปูนิ่มนะคะทอดกระเทียม อันนี้เป็นของดีเมืองระนองเลยนะคะ ถ้าใครไปถึงฟาร์มปูนิ่มระนองเนี้ยจะติดใจ อันนี้ร่อยนี่
คุณกล้วยคนปัตตานี แหลงใต้ให้ฟังบ้างสิ
ไม่เคยแหลงเลยทองแดงแน่ๆเลย
ใช่ แกงส้ม
แกงส้ม
ปลาทรายทอดขมิ้น
ปลาทรายทอดขมิ้น
ปูนิ่มทอดกระเทียม
ปูนิ่มทอดกระเทียม
อีกอย่างหนึ่งใบเลี้ยงผัดไข่
ใบเลี่ยงผัดไข่
น้
เอ้ยอันนี้ได้
โอ้ยเหงื่อแตก
วาซาน
แรง
เมื่อกี้ฟังเจ๊ไก่เจ้าของร้านแนะนำเป็นภาษาใต้ไปแล้ว ตอนนี้มาฟังกล้วยพูดเป็นภาษากลางกันบ้างค่ะ แล้วนี่ค่ะ ตอนนี้เมนูที่อยากแนะนำก็อยู่เต็มโต๊ะเลย มาเริ่มต้นกันที่เมนูหากินยากไปภาคใต้ทีไรต้องสั่งทุกทีเลยกับใบเหลียงผัดไข่
ใบเหลียงหรือบางคนก็เรียกว่าผักเหมียงเป็นผักพื้นบ้านของทางใต้ ปกติทางอีสานถือว่าเป็น rare item หากินยากมากๆ
ขาดข้าวอ่ะ ใบเหลียงผัดไข่เนี่ยถ้าจะกินให้อร่อยนะคะกล้วยแนะนำให้สั่งคู่มากับแกงส้มเลยค่ะหม้อนี้แกงส้มเนื้อปลากระพงเดี๋ยวเรามากินกัน
เอ๊ะเดี๋ยวอันนี้ตกลงแกงส้มหรือแกงเหลืองครับ
พี่บูมคะแกงเหลืองเนี่ยคนภาคกลางเขาพูดกันค่ะแต่สำหรับคนภาคใต้แท้ๆเนี่ยเขาต้องเรียกว่าแกงส้มค่ะเพราะว่าเขาจะเน้นขมิ้นมากๆเลยค่ะ
แกงเหลืองเนี่ยนะที่ต่างจากแกงส้มก็เพราะว่าเขาใส่ขมิ้นกับพริกเหลือง ส่วนเครื่องแกงเนี่ยนะก็เข้มข้นมากกว่าแกงส้มทั่วไป ถ้าได้ลองกินคำแรกใส่ปากเข้าไปก็ต้องร้องว่า
ร้อยจังหู้ อีกหนึ่งเมนู signature บอกเลยว่าหากินยากมาก เพราะว่าถ้าไม่ลงไปทางใต้เนี่ยไม่ได้กินค่ะ กับเมนูนี้เลยปลาสายทอดขมิ้น กินได้ทั้งตัว
คุณผู้ชมครับ ใครไม่เคยชิมเนี่ยผมอยากให้ลองชิมนะครับ เพราะเมนูนี้คืออาหารจานโปรดของผมตั้งแต่สมัยตอนเด็กเลย
กรอบสะใจมากค่ะ ขึ้นชื่อว่าทะเลใต้ซีฟู้ดเจ๊ไก่นะระนอง ก็ต้องโชว์ของดีเมืองระนองกันหน่อย
พูดถึงของดีเมืองระนองก็ต้องปูนิ่มเลย ปูนิ่มที่นี่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น
เพราะพวกเราถูกเลี้ยงในทะเลเปิดเกิดมายังไม่เคยถูกกักขัง
ก็เลยทำให้ปูนิ่มที่ระนองเนี่ยลอกคราบบ่อยแล้วก็ตัวใหญ่อย่างที่เห็นนี่แหละ
เหลือปูนิ่มต้องมาค่ะ ชอบกินกุ้งต้องสั่งเมนูนี้เลย กุ้งแชบ๊วยซอสมะขาม
อยากกินกุ้งตัวโตๆใช่ไหม ต้องเมนูนี้เลยกุ้งแชบ๊วย กุ้งตัวโตจากทะเลฝั่งอันดามัน ทอดให้กรอบราดด้วยซอสมะขามสูตรเฉพาะของทะเลใต้ซีฟู้ดเท่านั้น
อันเนี้ยสไตล์ทางใต้เลยเพราะว่าโรยหอมเจียวมาด้วย ดูขนาดไซส์กุ้งเขาสิตัวใหญ่เนื้อเยอะมากๆเลยค่ะ กุ้งสดมากค่ะบอกเลยแล้วกินกับหมี่กรอบที่เขาให้มาด้วยนะ เด็ดค่ะ อยากแนะนำเมนูนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่ากล้วยการันตีว่าไม่มีที่ไหนแน่นอนในอุดรกับเมนูใต้แท้ๆแบบนี้ ใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสด กุ้งเนี่ยเขาเพิ่งขึ้นมาจากเรือเมื่อวานเลยนะ แล้วก็ส่งตรงมาถึงที่ร้านวันนี้ ไม่สดไม่ได้แล้วค่ะ สดมากค่ะ แล้วก็หอมกะทิด้วย ชอบกินอาหารทะเลแต่เลือกไม่ได้ใช่ไหมว่าจะกินอะไรดี จานนี้เจ๊ไก่จัดให้เลยค่ะ กับทะเลรวมเผาซีฟู้ดสดๆ จากทะเลระนอง บอกเลยว่าเซตนี้คุ้มมากๆ เพราะว่าราคาเพียง 999 บาทเท่านั้นเอง ในชุดจะมีหอยหวานตัวโตๆหมึกไข่ ปูม้าตัวใหญ่มาก แล้วก็ยังมีกุ้งตัวใหญ่ๆ อีก 4 ตัว ไม่สั่งไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเถอะรีวิวก่อนแอบกินอีกแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้กล้วยมาการันตีกันให้ดูแล้วว่าร้านทะเลใต้ซีฟู้ดเจ๊ไก่นะระนอง อาหารทะเลสดสะอาดปลอดภัยส่งตรงมาจากระนอง มาทานกันได้ค่ะ ใครที่อยากจะมาตามรอยกล้วยนะคะ ร้านทะเลใต้ซีฟู้ดเจ๊ไก่นะระนองค่ะ อยู่ในซอยพรหมประกายตรงข้ามกับโรงแรม เจริญพรแกรนด์ค่ะ สามารถเข้าไปจอดรถได้ในโรงแรมเจริญพรได้เลยนะคะ และร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ และสำหรับวันนี้เรื่องกินเรื่องกล้วยให้กล้วยพามากินที่ ทะเลใต้ซีฟู้ดเจ๊ไก่นะระนอง และอย่าลืมนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมเข้าไปกดติดตามในช่อง YouTube และ TikTok ด้วยค่ะ วันนี้ไปกันแล้ว